บ้านชนเผ่าครับของชนเผ่ากะตูครับ ก็เป็นอย่างที่บอกครับก็เป็นอย่างที่แบบว่า Amazing ครับเป็นอย่างที่แบบว่าน่าสนใจน่าเก็บรักษาน่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งครับใส่แฮงคนล้วนๆครับกับวัตถุธรรมชาติประกอบกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่มีอยู่หลังเดียวเลยครับหลังเดียว หลังเดียวเลยล่ะครับในหมู่บ้านนี้ ไม้ตัวนี้เพิ่นก็จะเจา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 ะบักบักบักแล้วก็เจาะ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 เป็นบันไดขึ้นไปเลย ก็เป็น บันไดของคนสมัยเก่าครับที่เป็นภูมิปัญญานะครับ เฮ็ดเพื่อแสดงถึงวัฒนธรรม ให้ลูกหลานได้เห็นลูกหลานได้เบิ่งครับแล้วก็การแกะสลักไม้ก็บ่ได้ว่าแต่อยู่ทางล่างนะครับเทิงๆก็มีคือกัน เป็นยอดครับก็เป็นคนเป็นลิงเป็นหยังก็ว่าไป
เพื่ออย่าแร่
เป็นไดแซ่บบ่ <laughs> ผู้แซ่บผู้สาวเด็กน้อยก็สูบนำกันครับ <laughs> ไปสวนมันบ่โอ้ปลูกหลายบ่ โอ้ยสาวสูบกอกไปสวนมันติมีคนขุดซอยละบ่ <laughs> บ่รับคนงานขุดซอยแน่บ่ <laughs> ว่า
ใส่มอง
แม่ค้าก็สูบพ่อแม่ค้าคือกัน
สูบแม่ค้าในแห้งว่างบ่ได้
แม่นบ่เบิดมื้อ บ่มีหยังเฮ็ดก็สูบไปล่ะ
บ่มีหยังเฮ็ดก็สูบเพิ่นมานั่งก็สูบน้ำ
เบิ่งฟังเสียงแหน่ฟังเสียงแหน่โอ้ จ๊ะเอ <laughs> อันนี้ก็สูบคือกันบ่ สูบบ่เป็นบ่เจ้า
บ่แม่นบ่เป็นตั้งเพิ่นบ่อยากสูบ
โอ้เพิ่นบ่อยากสูบเพิ่นงามเด้ผู้โก้ผู้งามเด้เพิ่นบ่อยากสูบเด้คนรุ่นใหม่
มายามไรบ่ได้แต่งหน้า เป็นแนวอะไร
เพิ่นก็บ่ได้กิน กอก บ่มีบ่ <laughs> โอ้คอนคุคอนอันนี้ไปเลยบ่ย้านเฮียเลยเนาะ <laughs> อันนี้เขาฮ้องบ้านหยังเกาะ บ้านกันดอน กันดอนเนาะบ้านนี้เนาะ บ้านกันดอนนะครับเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งอันเป็นเฮือนชนเผ่าครับ เฮือนชนเผ่านี่เพิ่นก็บอกว่าเป็นเฮือนชนเผ่ากะตู เขาฮ้องว่าเฮือนอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ เฮือนแบบ อันที่มุงไผ่หญ้าเขาฮ้องเฮือนอิหยังอ้าย เขาฮ้องหยังเกาะ ที่มุงหญ้านะ ฮู้บ่ เพิ่นว่าบ่ฮู้ <laughs> เฮ้ยทำไม อันที่เขามุงหญ้าเขาฮ้องหยัง อันที่เขามุงหลังคาเป็นหญ้านะ ฮู้บ่ เฮือนนะ อยู่ทางกลางนี่แหม ฟังลาวบ่ค่อยออกบ่
เจ้าจะทำที่ไหน
ฮะ
เจ้าอยากได้แนวใดเจ้าจะถาม
บ่อยากเบิ่งเฮือนที่ว่าเป็นมุงหญ้านะ
ลุงยา
เออนี่
จักมีจักอันนั้นอยู่ไหนจักมีเขาอันนั้นจักบอก
อยู่ในบ่
เออ หลังเดียว
โอ้หลังเดียว
เออ
มีหลังเดียว
เออมีหลังเดียว
โอ้
ใช่อันนั้นมุงหญ้า
แม่นบ่เหลือหลังเดียวเบิดบ้านนี่
เออหมดบ้านหันอันนั้นหลังเดียว
โอ้เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่ง
เออเขาเบิ่งน้อย
อันนี้ส้นเผากระตูบ่
เออ
เขาเอิ้นเฮือนนี่เขาเอิ้นอีหยังซั่นตัวนั้นน่ะ
เตียง
เตียง
เออ
เตียง
เออเตียง
เตียง
เออ
<laughs> นี่เฮาก็ไปใส่ได้กองแขนมาคือกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่ง พวด
โดย
บ่าวแม็กฝากกล้วยให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ <laughs> เพิ่นกอกยาใหญ่เพิ่น
กินอยู่บ่นี่
ขอบใจขอบใจ
ประกอบ
ตืม บ่ได้กินออกมาหลายมื้อซื้อซอยผู้เฒ่าเขาเจ้าขายแล้วก็มาปั่นกัน
โอ้ ซื้อเท่าไหร่
อู้งามจ้ะ
10,000นี่ละ
โอ้10,000
โดย
งามเนาะ
โอ้ยของพอละอันใหญ่เด้
ลนไฟอย่างดีเลย อันใหญ่หอมงามพอมา
บ่นี่เขาเฮ็ดให้ตัวเองเฮ็ดในลายลิงลายได้นี่
ว่าโอ้คัน
เพิ่นมีขายบ่
โอ้มีอยู่ สั้นแล้วไปถามอยู่เฮือนตัวเองก็ได้ยังมีบางหนึ่งตัวเขาเฮ็ด
อ๋อ
เนี่ยเฮ็ดจังได๋สิ
เอง
ว่า
ได้ซื้อตัวเองก็สิลงทงอยู่
มีลูกไผ่เขาอยู่กับพวกหลานอยู่หั่น
บ่เฮือนหลังใดล่ะ
เออ
เฮือน ถ้ามาใช้เฮือนพอเสียงบุญ
พอเสียงบุญ
พอเสียงบุญ
นี่ มีบางหนึ่ง
โดยขอบใจหลายเด้อ
คัน
และให้เขาเอาเหล้ามันเหล้าคอยเฮ็ดใหม่ๆอยู่ห้านนั่นแหละ
โอ
อ๋อ
ปะอยู่ห้าน้
ให้พอเสียงบุญ
โดย
บ่ได้เฮ็ดเขาไปขายในเมืองในหยังบ่หรือทุกคนเขาก็เฮ็ดเป็นเบิด
บ่ได้เฮ็ดทุกคนอยู่บ้านนี่ประมาณ 30% ผู้เฮ็ดกอก
อ๋อบ่ได้หลาย
มันปวดกระปอง
โดย
นั่นนี่เต
เอาเคิกเวียกเพิ่นถึงแล้ว
บ่เป็นหยัง
ไปเด้อพ่อเด้อ
ไป
โดย
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแห้งโชคดี
ขอบใจขอบใจ ค่อยคิดมักลำใหญ่อันนี้มีมักบก <laughs> กอก
บ่แม่น
<laughs> บักกอก
บักกอก
เออ
เอาไปเฮ็ดแจ่ว แจ่วบักกอก <laughs> ไปโชคดีอยู่ดีมีแห้ง
โชคดีคือกัน
นั่นดึงเอาโลด
ให้
ดึงเอาดึงเอา เอาโลด
จึกกระเต้านังบรแม่กันนี่
เอา
จึกไก่ละใบอย่างนี้เต้
เอานี่
จึก เอา
เอาเลย
ขอบใจ
ไป
ขอบใจ
เดี๋ยวเขาไปทางในก่อนบาดนี่ <laughs> หนักกว่าเก่าได้บาดนี่เนาะเฮ้ยโทษ นั่นแหละครับก็เป็นบรรยากาศวิถีชีวิตครับบ้านกันดอนครับชนเผ่ากระตูเดี๋ยวเฮาก็สิพาเขาไปเบิ่งเพื่อนมุ่งหญ้ามุ่งหลังคาหญ้าครับทุกคนแทบจะ ที่ไปไฮ่ไปนานะแทบจะมีกอกพกทุกคนเลยครับ สบายดีสบายดี
ขายเครื่องบ่
ผู้ชายอันนั้น นี่กายเกิน
กลายไปอีกบ่
นี่กายลังเฮือนตัวนี้
โอ้ทางหลังนี่ลงไปนี่ใหญ่เชียงบุญ
อันนี้เด้ใต้ลังสีแดง
บ่
โอ้ร้านขายเครื่องบ่นี่
กายเครื่อง
แม่นเลย
บ้านเฮาเลยบ่มีแนวนี้เคยเห็นแต่สมัยเป็นเด็กน้อย
ซื้อให้กินนะซื้อให้กินนะ
ไว้แนวนี้
ซื้อให้กินนะ
อยากกินวะ
นี่อยากกินตัวนี้นี่
ไปกินกับเอาไหมมันขายวัตถุอย่างน่ะ
เออ
โอ้ยเฮาสะอ่อนมาข้าวหลามแท้เนาะอยากกินข้าวหลามได้บ่นี่ ข้าวหลามทุกแล้ววะ
ขอลามไหมยังนะ
ตัวได้เขาล้างกอกบัดนี้เขา
<laughs> กะลาอีหยังเลยนะ
ปืนโคกบ่
เออ
ปืนโคกนะเด้ปืนโคกโอ้
อันนี้เขายิง
โอ้นี่บ่บูบุกนี่บ่
เดี๋ยวเข้าไปเอาเงินครับ
<laughs> ปืนโคก ตั้งซุ่มกันยามมื้อเช้าอัน
มาแล้ว
ยิงปืนโคก
ไปงาน
ไปงาน
เออลานเอาเมียเออ
งานกระปือบ่ไปคือกันบ่นี่
ไป
โอ้เอาอีหล่าเอาบ่ขนมเอาอ้ายว่าสิกินน่ะเห็นหน้าเจ้าอ้ายก็ให้เจ้าโลดละเอา
โอ้
เอา
มันก็บ่หนาวแล้วแนวนี้
เออกับใจ
หนาวอยู่ว่ะเขาสูบจังซี่
<laughs> ไปนำกัน
โอ้ย
เออ
มันแก้หนาวดีจังเลย้นี่
โอ เป็นไดแซ่บบ่ <laughs> ผู้แซ่บผู้สาวเด็กน้อยก็สูบนำกันครับ ก็เป็นประเพณีเนาะ เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเนาะ
จ้าจ้า
วัฒนธรรมท้องถิ่น ที่พ่อแม่พาเฮ็ดกันมาบรรพบุรุษพาเฮ็ด ฮะ
ภาษาหยังอ้าย
ซากะตูบ่ ซากะตู
ภาษากระตู
ประตู
ภาษาเพิ่น
ใช่
โอ้นี่ก็ไปคือกันไปบุญคือกันบ่
จ้ะ
เขาฮ้องไปบุญบ่หรือไปหยัง
ร่วมงาน
ร่วมงาน
ไปงานดองงานดอง
สร้างครอบครัวเออ
งานดอง
อ๋อ
สูบไปนะมันยังบ่หนาว
จ้ะจ้ะ
แค่หนาว
โอ้ยบ่แม่นงานที่เขาตั้งอันนี้อยู่บ่ที่เขาเขียนป้ายนะที่เฮาท่วงกันน่ะแม่นบ่ นี่สูบไปนำบ่หนาวไปนำ ทั่ว โอ้ รายการอันนั้นอันที่เขาเฮ็ดเฮือนมุงเนี่ยพะหญ้าอยู่ไสมุงหญ้านะ
โอ้อยู่ลูก
ไปอีกบ่
สุดทาง
เออ
คันแล่นไปสุดทางก็เห็นนี่ดอก
เออเขาว่าสิไปเบิ่งตัวนั้นล่ะ
อืม
เขาว่ามันมาเที่ยวเนี่ยเขาว่าหันมีหม่องเบิ่งเนี่ยเขาว่า
เออ
บ่คิดว่าทางมันสิยากปานนี้ <laughs>
เออ
เขาว่าทางยางอยู่ดอกเขาว่าแต่มันอาจจะบ่นั่นปานใดแต่บ่คิดว่ามันสิยากปานนี้
เพ่แหละ
<laughs> มันสิดอก
ปีนี้แหละเขาว่าสิเฮ็ดแต่จักแม่จักหมอ
บ่ สิเฮ็ดอยู่ดอกน่ะแรงนี่ดอกก็สิเฮ็ด สูบคือกัน
เอาไปเลือกตัวไม้ที่เรา
สูบ
สูบบ้านๆ
ที่เอากองไอตัน
โอ
ตาม
สูบประจำนั่นแหละอาชีพ
้ อาชีพ
เออแบบอันสูบ
เป็นสูบมาแต่น้อยแล้วเนาะแต่พ่อแต่แม่พาสูบเนาะ
ลงเลย
ก็ไปเฮ็ดลายอย่างดีพุ่นเด้ก็บอกเพิ่นคักกะ
สี่อย่าง
เอ้าหมอนั่นได้กินขนมเฮาเด้อนั่น
ไหนสาวมันก็จะ
แซ่บอยู่บ่ขนม
ลำได้ไต้แกอาจจะ
ขนมเฮาเด้อนั่น
ปรุงเลย
<laughs> ให้นางน้อยนั่นเสาะ3อัน
ไว้ได้ไต้
โอ้คักคือไปงานไปบุญ มาครับทุกๆคนครับบัดนี้เฮาก็มาฮอดแล้วครับบ้านชนเผ่าครับของชนเผ่ากะตูครับ ก็เป็นอย่างที่บอกครับก็เป็นอิหยังที่แบบว่า Amazing ครับเป็นหยังที่แบบว่าน่าสนใจน่าเก็บรักษาน่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งครับการเฮ็ดก็คือใช้แบบ เขาฮ้องหยังใช้แรงคนล้วนๆครับกับวัตถุธรรมชาติประกอบกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่มีอยู่หลังเดียวเลยครับหลังเดียว หลังเดียวเลยล่ะครับในหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านกันดอน เมืองหยังบุนี่แต่ว่าแขวงเซกองครับ ผมบ่มั่นใจว่ามันอยู่ท่าแตงหรือว่าอยู่เมืองละมะ นี่ครับเพิ่นก็จะมาแกะสลัก เป็นรูปต่างๆเทิงก็เป็นงู เทิงสุดฮะ ส่วนมากก็สิใช้แต่แบบเจาะคัดเจาะคัดแล้วก็การมัดการหยังก็คือเป็นหวายกับไม้ไผ่ครับแล้วก็จะเป็นไผ่หญ้าเป็นส่วนของหลังคาเป็นไผ่หญ้า เทิงๆนั่นสังเกตบ่ครับทุกๆคนครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นครับเพิ่นจะเป็นแบบว่า เฮ็ดเป็นหัวแบบคือหัวงูแบนๆนี่แหละแล้วก็เป็นมุมฉากออกมานะครับ เป็นมุมเป็นจั่วเป็น จักเขาฮ้องอิหยังอะหม้องสามเหลี่ยมมันน่ะนะครับเห็นบ่สิเป็นแบนๆเดะแล้วก็เจาะคัด มีลิ่มคัดลงมาครับกระจายไม้ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สิมีเครื่องอุปกรณ์ครับอย่างเช่นพวกกลอง เห็นบ่ครับ พวกกลองข้าวของเครื่องใช้มีนกมีหยังบางคนเพิ่นบอกว่าเป็นออกสไตล์บาหลีว่าซั่นก็ว่าก็แม่นได้ครับ ก็แม่นได้เลย เป็นรูปลิงรูปสัตว์ป่าต่างๆก็บ่งบอกถึงความดั้งเดิมบ่งบอกถึงความสมัยก่อนครับว่าเพิ่นเคยพ้อหยังเพิ่นแต่งตัวจั่งใดเพิ่นเฮ็ดแนวใดเพิ่นก็จะเฮ็ดไปแบบนั้นครับเพื่อสืบทอด วัฒนธรรม เห็นบ่ตัวนี้ก็เป็นรูปลิงกับรูปสัตว์ป่าเพราะว่าสมัยแต่กี้เขาก็อาศัยอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่า อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องของเครื่องใช้หม้อไห พู้นเป็นคนนั่ง สุดยอดเลยครับบรรยากาศแล้วก็ผมสิพาไปเบิ่งทางหลังครับ ทางหลังนี่ก็เป็นบันไดบันไดที่เป็นไม้ทั้งท่อน ไม้ทั้งท่อนเลยโอ้ อึบอึบอึบ เป็นไม้ทั้งท่อนแต่ว่า ไม้ตัวนี้เนี่ย เพิ่นจะ นี่ครับไม้ทั้งท่อนครับเห็นบ่ ไม้ตัวนี้เพิ่นก็จะเจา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 ะบักบักบักแล้วก็เจาะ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 เป็นบันไดขึ้นไปเลย ก็เป็น บันไดของคนสมัยเก่าครับที่เป็นภูมิปัญญานะครับ ภูมิปัญญาของคนสมัยเก่าเฮ็ดอันใดเพิ่นก็เฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดไปครับเทิงๆทั้งข้างสังเกตบ่ครับเรือนคนสมัยเก่าทั้งข้างเพิ่นก็จะเฮ็ดไว้เครื่องไว้ของพร้อมเดะเห็นบ่ครับไม้ไผ่ทั้งข้างนี่ ติดกับไผ่หญ้าไผ่หญ้าก็หนาหนา ใช้หวายมัด เทิงๆก็สิมีคนเป่าแคนมีรูปคนรูปการ์ตูนรูปสัตว์รูปงู สังเกตเสาแต่ละต้นก็สิเล่นลวดลาย สิเล่นลวดลายสิบักนั่นบักนี่เฮ็ดเป็นรูปนั่นรูปนี้ บ่ได้ธรรมดาเด้ครับคันหลังแบบนี้ถือว่าเป็นหลังใหญ่ครับ หลังใหญ่หลังเดียว บ่มีหลังอื่นเลยในบ้านนี้ก็คือเป็นหลังเดียวของหมู่บ้านที่หลงเหลืออยู่ การหลงเหลือนี่ผมก็คิดว่าเพิ่นน่าจะเฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดขึ้นใหม่ เฮ็ดเพื่อแสดงถึงวัฒนธรรม ให้ลูกหลานได้เห็นลูกหลานได้เบิ่งครับแล้วก็การแกะสลักไม้ก็บ่ได้ว่าแต่อยู่ทางล่างนะครับเทิงๆก็มีคือกัน เป็นยอดครับก็เป็นคนเป็นลิงเป็นหยังก็ว่าไป หนาๆถือว่า ดีมากเลยครับเพิ่นอนุรักษ์ไว้เทิงๆก็จะเป็นงูเดะครับ จะเป็นงู งูที่แบบว่า จะเห็นหลายเดะ นี่ครับอันนี้ที่ขาดบ่ได้ครับชนเผ่ากะตูก็ต้องมีครับสูบกอกครับคนสมัยแต่กี้แต่ก่อนพาสูบมาบรรพบุรุษพาเฮ็ดมาครับ สูบกอก ไม้ก็มีการแกะสลัก แบบสวยแบบงาม โอ้โห เป็นอีหยังที่น่าอนุรักษ์ครับน่าอนุรักษ์ไว้เบิ่งไว้ให้ลูกหลานคนรุ่นต่อไปได้เบิ่งครับเพราะว่าต่อไปนี่บ่มีแล้วครับเรือนสมัยซุมื้อนี่ก็เป็นเรือนหลังสังกะสีเป็นแอ้มไม้แอ้มฝาแอ้มปูนไปเบิดแล้ว อันนี้ก็ มีหลังเดียวในหมู่บ้านครับหลังเดียวในหมู่บ้านบ่มีอีกแล้วหาเบิ่งบ่ได้อีกแล้วนอกจากที่ทางหลวงทางรัฐเพิ่นจัดแสดงไว้จั่งได้เบิ่งครับ ก็ถือว่าเป็นการดีครับก็ได้ให้ลูกหลานได้รู้จัก บรรพบุรุษรู้จักรากเหง้า การเกิดมาของชนเผ่าเฮา ให้ได้ ลูกหลานได้รู้จักครับได้สืบทอดต่อไปครับไปไสกัน <laughs> ไปสวนมันบ่โอ้ปลูกหลายบ่ โอ้ยสาวสูบกอกไปสวนมันติมีคนขุดซอยละบ่ <laughs> บ่รับคนงานขุดซอยแน่บ่ <laughs> นี่แหละครับก็เป็นวิถีชีวิตครับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขาดบ่ได้ครับก็คือกอกเพิ่นนี่ครับ เห็นบ่ เป็นหมู่บ้านชนเผ่าที่ยังหลงเหลืออยู่หลังเดียวหลังเดียวอีหลีเลยครับหลังเดียวนี่คือหลวงคือรัฐมาเฮ็ดไว้ให้นะครับถ้าหลวงถ้ารัฐบ่เฮ็ดไว้นี่ลูกหลานต่อไปนี่แทบจะบ่ได้เห็นแทบจะบ่ได้เบิ่ง ดีที่ผมได้มาเห็นได้มาเบิ่งได้มาถ่ายทอดไว้ครับคนรุ่นต่อไปก็สิได้เห็นสิได้เบิ่งสิได้สืบทอดต่อไปครับ แม่ใหญ่ เขาเอิ้นหยังนี่
กวน
กวน
เออ
กวนเป็นเฮือนคนสมัยเก่าบ่
เออ แต่ สมแต่สมห่วมอยู่นี่
อ๋อ
บุญก็
บุญก็อยู่นี้
บุญงะอยู่นี่บุญเดือนสามก็อยู่นี่
โอ้เกิดแต่ก่อนนี่เกิดทันบ่ก่อนตัวนี้
เออ เออ
แม่ใหญ่ก็เกิดทันบ่
ท่าน
ทันอยู่ติ
เออ
ตัวนี้อัน
แต่ก็ยันสิยังสิอยู่พอได้แกเฮ็ดในนี่
โอ้
ลงอยู่นี่ก็เฮ็ดแนวนี้
ตะกี้เฮ็ดแนวนี้แต่ทุกมื้อนี่เบิดแล้วเนาะบ่มีแล้วมีอันตัวเดียวนี่บ่
เออ เออ
หลังเดียวนี้
เออ
ก็ถือว่าไปตามยุคตามสมัย
เออ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปครับ
เออ
ดีที่ยังมีให้เบิ่งให้หลงเหลือให้เบิ่งให้ได้เห็นให้ได้ชื่นได้ชมครับ สุดยอดเลยครับ ว่าแต่สิยังแต่สมัยเก่ากับสมัยใหม่ก็ยังมีอยู่ครับก็ยังหลงเหลืออยู่เนาะ กันไดกระได อันนี้เอาต้นไม้มาแล้วก็มาถากเป็นอันเป็นอันไว้เลยนี่แหละครับต่อไปก็สิบ่ได้มีให้เบิ่งบ่ได้มีให้เห็นแล้วก็ถือว่ายังดีที่ยังหลงเหลือให้พอได้เบิ่งให้เบิ่งให้เด้อพ่อใหญ่ นี่เอาไม้มาเป็นต้นเป็นต้นนี่ก็เป็นฮีตเป็นคองเป็นประเพณีเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมที่เพิ่นเฮ็ดมาครับเป็นบันไดที่เพิ่นใช้จริงๆเลยขึ้นเรือนครัวเพิ่นครับตัวนี้ บ้านกันดอน
นั่งเคยไม้เลยนี่นึก เออไอ้ลันเจ
จ๊ะเอ
อี
ชื่อหยัง <laughs> ชื่อหยัง โอ้ซื้อขนม
ถ้าเขาก็ซื้อขนมให้หลาน
ซื้อขนมให้ลูก
หลาน
หลาน
ดู
ลูกเด้ซะ
บ่มี
หืม
บ่ได้ลูก
บ่ได้ลูก
บ่
บ่มีลูกนำเขา
บ่
มีแต่ผัว
ที่ผัว ที่ผัวอย่างเดียว
สงสัยเป็นหมัน
ตัก
ผัวหรือเมียเป็นหมัน
<laughs>
<laughs> บ่ได้ลูกมีแต่ผัวว่าซั่น อันนี้เป็นตาแซ่บอยู่บ่วะ เห็นกินก็อยากกินคือกันมีแต่ขนมเด็กน้อยเว้ย ขนมผู้ใหญ่บ่มีเว้ย ไปครับบัดนี้เมื่อซะก่อนบัดนี้ได้เบิ่งส่ำนี้ก็ถือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตครับก่อนที่ มันจะสูญหายไปก็ยังได้มาเห็นได้มาพ้อได้มาพบอยู่ครับแต่ผมเชื่อเลยว่าบ่สูญหายแน่นอนครับทุกๆคนครับ ไปเดินทางกันต่อครับบัดนี้ ให้เบิ่งแหน่เด้อ <laughs> เบิ่งตัวนี้ <laughs> โอ้ยนี่ครับ บรรยากาศครับวิถีชีวิตตำผ้าซิ่นบ่ <laughs> เอาแบบนี้เลยเนาะเอาตีนยันแล้วก็นั่นเลยเนาะ ตำได้เลย เก่งขนาดครับถ้าเป็นหลายๆหม่องหลายๆก็สิมีฟืมมีหลักมีหยังยาวๆตัวนี้บ่ยาวเนาะ เอาตีนอันนั้นเอาเลย
Quên tay mới được mà cái mặt chào mà lui.
อันนี้เพิ่นก็เว้าภาษาเพิ่นเฮาก็บ่รู้เรื่องนะครับ ชนเผ่ากะตูเด้เนาะเนาะ
มาให้ชาวบ้านนะไม่ล่าง ตาอยู่ยา มา
พืม
ตายไม่ล่างตาอยู่
โอ้เขาฮ้องพืม
เออ
พืมคือเดียวซั่น
คือ
บ้านเฮาก็พืมคือกัน ตำแบบนี้เลยครับ
บ่เฮ็ด
บ้าน
ปกติตัก
กันดอนใหม่ อันนี้กันดอนใหม่หรือกันดอนเก่า กันดอน
เออ กันดันไหม้
โอ จะมีทุกเฮือนเลยเด้ครับสังเกตเบิ่งกันตำกันอย่างนี้ จะเป็น
กันดัน
ผ้าซิ่นพื้นเมืองเนาะ
บ้านข้าวหมด
ขอบายเบิ่งแหน่เด้อขอบายเบิ่งเด้อนี่ ขอบายเบิ่งแหน่ โอ้เป็นผ้าแบบนี้เลยตำออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนี่หนาอยู่เลยครับ นี่ เป็นผ้าพื้นเมือง พืม เอามาเสนอขายแล้วครับ
ซื้อเอา ไปต้นไอ้ซอยเฮาเลย
โอ้ยเท่าใดหั่น งามแท้
สี่แสน
450,000
โอ้400,000เลยบ่โอ้ย
เออ
450,000
400,000เงินลูกหลานก็บ่ฮอดแล้วคัน400,000
ฮอดอยู่ดอก
บ่ฮอดอีหลีแต่เงินบาทยังบ่ฮอดเลย
ฮอด อันนี้สมมุติเคยนุ่งกัน
โอ้งามแท้
สองคนนุ่งได้
บ่ฮอดทำไมก็ไปบังเก่าเอาก็ตัดเอา
งามแท้ ใส่เบิ่งดูเบิ่งผมยาว
นี่เด้นี่เด้
อ๋อได้เสียดายอยากได้มัน400,000 นะ
เอาหมดได้สี่แสนนะกระเทินลูก ช่วยน่ะ
นี่
ต้นให้งามอีก
โอ้คือ
คนสูงคนขาวงาม
งามอยู่เด้
มาลงมาตินๆเลย
เอา
ถึงค่อยเก็บอีก
เอาสิ กระเทินนั่นแล้ว ลูกหลานสิอุดหนุนตัดได้บ่
ได้
ได้สิเป็นยัง
200,000เนาะตัดเลยจ้ะ 200,000เอาเครื่องนึง
เอาเครื่องหนึ่งเลย
เอา
เพราะว่าบ่แม่นจะ
แบ่งเครื่องปัน
400,000
เราขวดน้อยมาอยู่นี่
มันหลายโพดอะนะ <laughs> เอาไว้ก็กินข้าวจักหน่อย ตัดเครื่องนึง
แต่ว่ากว่าสิเฮ็ดได้เนาะ
ก็สิเฮ็ดได้ ก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนเพิ่นครับเพิ่นตำมือหายากครับเพื่อสิได้แต่ละเส้นแต่ละอันก็บ่าวแม็กบอกว่าทอผ้าแบบมินิว่าซั่น
เพื่อสิได้แต่ละเส้นเนาะ
<laughs> อุดหนุนเพิ่นครับ
ขาก็สิจังเพราะขาเลยนี่
แม่น
ขาก็สิจังเพราะขา
เจ็บแอวเจ็บหลังแล้วอะ
แอวก็เพราะแอว
ฮะ
แหวนเมีย
450,000
เอาไปสู่เมียก่อน
450,000 ยาวๆเลย ยาวประมาณ4เมตรได้บ่4เมตร
โอ้ต้องตัดอีกว่าตัวนั้น
โดยประมาณเมตรละแสนโดยประมาณได้ครับ เมตรละแสนโดยประมาณ
เราได้บ่ใช้ลาดแนวพ่อแม่ไป
นี่ครับให้เพิ่นตัดให้เลย เพื่อเป็นอุดหนุนเพิ่นครับผลิตภัณฑ์โอท็อปได้นี่บ่แม็กเอ้ย
โอ้ท็อปบ่
ถือว่าโอท็อปได้นี่
โอท็อปบ่
โอท็อป
อันนั้นเรียกว่าโอท็อปเฮาก็ชื่อฮุงสี่
อยากได้ตัวนั้นได้อยู่บ่อยากได้ส้นมันน่ะแหม
ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้
ตัวนี้
เออ
เอาตัวนี้ก็เอา
ก็เอา
ห่อให้แน่ห่อให้แน่
มีไอ้มีกันเจ้า
<laughs>
ไปเกิน
หาพอดี
โอ
อะไรก็บ่ได้
ขึ้นนะแค่
้
ให้บ่ประประจัง
อ๋อเต่าปลาหาปลายาติ
งาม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 
หากให้เจ้ามาเอาไม่ห่อบ่แม่นห่อ
เอามา
นุ่ง
คือได้ครับ
นี่กระชอบคน
งามเลยผ้า
คืองาม
กระจอกสาว
ซอมือ
งาม
กระชอบก็ได้เลยเยอะต่อ
ผ้าพื้นบ้านเพิ่น ได้เลย
งาม ได้เลยเส้นมาแต่บ้านกันดอนได้เส้นเนาะ
ปลาตาตาเต้าเต้า
นี่
บุญ
เอาไปไว้เบิ่ง
ตินเลย
เป็นย่อยๆนี่เป็นมันเป็นธรรมศาสตร์ดีนะผมว่า <laughs> สาวบ่าวคนฟืน ก็เป็นอันนี้เสื้อเพิ่งรักครับเดี๋ยวผมก็สิพาย่างไปเล่นร้านค้าก่อนว่า
ไปมอง
แม่ค้าก็สูบพ่อแม่ค้าคือกัน
สูบไปกะในแห้งว่างบ่ได้
แม่นบ่เบิดมื้อ
อืม
บ่มีหยังเฮ็ดก็สูบไปล่ะ
เออบ่มีหยังเฮ็ดก็สูบไปมานั่งก็สูบน้ำ
เบิ่งฟังเสียงแหน่ฟังเสียงแหน่โอ้ คักละ
ว่างบ่ได้แล้วน่ะ
นี่เพิ่นก็ตำสิ้นครับตำสิ้นร้านค้าเพิ่นแล้วก็มีนี่ครับสิมีอยู่ทุกเฮือนเลยครับบางเฮือนก็มี 3-4 อันอย่างเช่นเฮือนนี่แหละครับมีหลายขนาดเลยบังข้าวหลาม บังข้าวหลาม
บางโบราณเปิ้นโคก
ปืนคก เฮ้ย
ว่างบ่ได้เลยตอนนั้น
จ๊ะเอ <laughs> อันนี้ก็สูบคือกันบ่
บ่
สูบบ่เป็นบ่เจ้า
บ่แม่นบ่เป็นตั้งเพิ่นบ่อยากสู้
โอ้เพิ่นบ่อยากสูบเพิ่นงามเด้ผู้โก้ผู้งามเด้เพิ่นบ่อยากสูบเด้คนรุ่นใหม่
มาใหม่บ่ต้องยวกนะ
คนรุ่นใหม่เพิ่นบ่อยากสูบ มาจากเบิ่งบ้าน
ชื่ออะไรวะ
เก่าบ้านโบราณ
ชื่ออะไรอีก
เรียบร้อยครับบัดนี้ก็สิมาแวะกินเฟอร้านน้องหนิงครับ เป็นตาได้กินอยู่บ่ล่ะอีหล่าเอ้ยไฟดับ
ส่งสิเปื่อย
บ่
แนวไหนไปดับจำกี่เลย
ถ้าเมื่อกี้นี่ มาบ่ได้ก็มีแต่แนวเนาะเฮาเนาะ
ทาก่อนบ่
<laughs> โอ้ท่าก่อนอันมันเฮ็ดได้เลยบ่เฮ็ดได้แล้วก็เฮ็ดแหละ
บ่ได้ที่มันบ่มี
บ่
ยัง
ไฟดับ
ไฟดับ
เฟอก็ว่าได้บ่
ไฟดับ
จะเฮ็ดจังไดเฟอต้องมี
สิลวกสิลวกเฟอ
โอ้น้ำร้อน
โอ้ลวกในหั้นบ่ได้
แม่น เดี๋ยวมันบ่เปื่อยติ
โอ
บัดนี้จะได้กินหยังสั่นบาด
้
บ่มีแนว
ตำก็ว่าได้บ่
ตายแล้ว
ตำก็บ่ได้บ่มีอันนั้นบ่มีไฟ
ร้านเฟอน้องหนิง ตำก็บ่ได้เพราะว่าตำเขาต้องลวกคือกัน
มีแต่แนวเนาะ
มายามใดก็มีแต่
มาว่าหั้นก็บ่ได้กินมารอบนี้ก็สิบ่ได้กินอีก
เอาบ่ใส่
เลยบ่ได้ลิ้มลองฝีมือรสชาติน้องหนิงจักเทื่อ บ่เห็นดอกเจ้าเข้าเบิ่งในนี่มันสิมีอยู่ดอก นี่ซื้อตัวนี้ซื้อข้อย
แต่ว่า มายามใดก็บ่ได้แต่งหน้า เป็นแนวใด
<laughs> เฟอก็บ่ได้กิน